สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยเนาะเออนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เต็มที่แล้วนะครับ ในงวดที่แล้วนี่ จะมาสี่อื่นก็ไม่ได้นะครับเนาะมาสี่สี่โอ้ยเลขเบิ้ลนะครับ ออกมาเลขเบิ้ลนะครับ นานๆกว่าจะมาเบิ้ลเนาะก็มาเบิ้ลเป็นตัวนี้นะครับ ก็ ผลในงวดที่แล้วนะครับ ออก ศูนย์ศูนย์สี่สี่ผลละศูนย์ศูนย์แล้วก็มาสี่สี่อีกนะครับเนาะงวดก่อนก็มีศูนย์ศูนย์อีกนะครับอ่ะ แล้วก็ในหนึ่งหกรู้สึกว่าจะไปเข้าในสูตรนะครับ สูตรที่ผมคำนวณให้ไปนะครับ ใครชอบสูตรก็บางท่านก็ ถูกใจในสูตรก็ตามเฉพาะสูตร บางท่านก็ถูกใจในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับแล้วก็ตามในชุดโค้งสุดท้าย บางท่านก็นำมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันจะออกในสูตรไหนชุดไหนนะครับ แต่มันเป็นคนละสูตรกันเนาะนะครับ แต่ที่เน้นๆเนี่ยก็คือในคลิปนี้แหละนะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างนี่แหละนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับในหวยไทยนี่ในชุดล่างเน้นๆตรงๆลงให้แล้วในที่ช่องชัยดวงเฮงก็ไปดูกันได้เนาะก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับสำหรับก็ไปเข้าในตรงๆเนาะสำหรับในสูตรที่คำนวณสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะสำหรับในสูตรคำนวณนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเนาะนะครับ ก็ เน้นให้แปดนะครับมาสี่ ก็ต้องขอโทษขออภัยสายรูดสายวิ่งนะครับ ก็มาสี่นะครับเนาะอ่ะนะครับสี่จะมาอีกไหมในงวดนี้มาดูกันนะครับเนาะก็ ยังไงใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญทำทานด้วยนะครับงวดต่อไปก็จะได้โชคดีถูกหวยกันอีกนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดอยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็หวยลาวพัฒนา สำหรับในงวดนะครับของ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับหกห้านี้เลขเด่นนะครับเลขเด่นซึ่งก็ให้ไปในเด่น เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ก็ให้ไปในเด่นสองตัว นะครับสละ อ่านะครับก็ให้ไปในที่ในเด่นสี่ นะครับแล้วก็ในเด่นห้า เด่นสี่เด่นห้านะครับ ก็ถ้าถามผมผมชอบเลขไหนนะผมว่าสี่น่าจะมาอีกเนาะนะครับไม่รู้ว่าจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าครั้งก่อนๆนี่ที่มันเคยมาสี่เนี่ยมันก็มาสี่หนึ่งงวดสองงวด สามงวดเนาะ สามงวดติดนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะมาอีกไหมนะครับเนาะสำหรับในเด่นสี่ วิ่งสี่รูดสี่นะครับใครสายวิ่งสายรูดก็ยังไงงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเนาะงวดที่แล้วพลาดไปนะครับ ก็ในจับคู่นะครับในสี่คู่แรก สี่คู่แรกนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ สี่ศูนย์นะครับสำหรับในสี่คู่แรกในเด่นสี่ใครชอบเลขสี่นะครับก็จับไปแค่นี้แหละนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะต่อไปในเด่นห้าเด้อ เด่นห้านี่ให้ไปในที่ในห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์เนาะนะครับ ก็เห็นห้าแปดแล้วก็นึกนึกถึงเลขที่ไปขอที่วัดนะครับ นะครับวัดพระธาตุวายูเนาะนะครับอืมนะครับไม่มาเลยนะครับเนาะไม่แน่นะครับก็อาจจะตามในงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะก็ได้เลยนะได้ศูนย์ สามแปดเซมซีก็ได้เป็น นะครับห้า สามสองเนาะอ่าก็ลองทำดูใครชอบเลขนี้นะครับที่ไปวัดพระธาตุวายูก็งวดที่แล้วไม่ออกก็อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะครับ พอทักทักปุ๊บนี่ไม่ออกเลยนะครับเนาะเออนะครับ ปกติไปแบบนี้มักจะมาออกหวยลาวเนาะเพราะว่าผมถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย มักจะมาออกหวยลาวในวันจันทร์นะครับ อ่านะครับส่วนในตัวกันใครทุนเยอะก็ลองติดตัวกันไว้นะครับก็กันไว้ในที่ในสี่หกแล้วก็ใน ห้าหกเด้อ ก็ตามนี้นะครับสำหรับในนะครับตัวกันเนาะแล้วก็ในสองตัว ต่อไปเป็นสามตัวเด้อ สามตัวในวันนี้นะครับให้ไปในที่ในศูนย์ สี่แปด ศูนย์ห้าเก้า แล้วก็ในศูนย์สี่เจ็ดนะครับก็ สามตัวนี้ก็ติดไปน้อยๆเนาะพอได้ลุ้นนะครับเผื่อบางวันมันอาจจะฟุกเข้าสามตัวเนาะเหมือนฮานอยนะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในนะครับหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับเนาะก็ยังไงใครที่นะครับถูกใจในชุดนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับก็อาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรนะครับในสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับเนาะใครที่ยังไม่เห็นก็เดี๋ยวตรงท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผม ตั้งตั้งไว้นะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปมันจะมีคลิปเด้งขึ้นมายังไงก็กดเข้าไปดูกันได้สำหรับในสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงก็ขอให้สูตรนี้เข้าอีกนะครับก็ลองไปดูนะครับเผื่อเลขมันจะชนกันกับในสูตรนั้นซึ่งเป็นคนละสูตรกันเด้อนะครับเป็นคนละสูตรกันกับในที่เป็นสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เป็นสูตรตำราฝันหวยลาวอ่านะครับตำราฝันหวยลาวนี่ก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่ถ้าได้ตัวเด่นจากในสูตรเนี้ยก็อาจจะมาจับนะครับให้นะครับให้ให้มันปังๆได้นะครับเนาะหาตัวเด่นมาสักตัวนะครับก็มาจับกับในสูตรตำราฝันหวยลาวนะครับ อ่านะครับสำหรับในเน้นๆในหกคู่ในงวดนี้ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะครับห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน นะครับสี่ หก นี่แหละสำหรับในหกคู่เน้นๆยังไงก็ขอให้มาในหกคู่เนาะนะครับเสียดายในงวดที่แล้วสี่ หนึ่งนะครับเนาะโอ้นึกว่าเป็นถึงสี่ หนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่นะครับเนาะมันเลื่อนไปออกข้างหน้านะครับเนาะโอ้นะครับอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับงวดที่แล้วพลาดไปงวดนี้ยังไงก็ขอให้เข้าในตัวเจาะนะครับเนาะอ่ะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับในคลิปนี้หากมีสิ่งไหนนะครับผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะอะไรเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหวยฮานอยนะครับฮานอยนี่นะครับเดี๋ยวในเดือน มีข่าวดีเนาะสำหรับในที่ช่องคนดวงเฮงกลับมาแล้วนะครับเนาะหลังจากที่ห่างหายไปเกือบเดือนช่องคนดวงเฮงกลับมาแล้วนะครับก็ในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็จะไปดูฮานอยกันในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่